โจทย์ยากเลยกับการจะเปลี่ยนญาญ่าให้ไม่ใช่ญาญ่า ผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังอย่างเต๋อนวพลได้ออกมาโพสต์เขียนเล่าเรื่องราวเบื้องหลัง การหาคาแรคเตอร์ให้กับญาญ่าอุรัสยา ให้มารับบทเป็นเจหญิงสาวในภาพยนตร์เรื่อง Fast and Feel Love เร็วโหดเหมือนโกรธเธอที่ต้องทำให้แตกต่างจากภาพจำของญาญ่า ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ได้มาจากความไม่ตั้งใจ ซึ่งเต๋อได้เขียนเล่า โอเคเราได้นาตาลีพอร์ตแมนมาละ สิ่งแรกที่เราต้องทำหลังจากเราตกลงพาญาญ่ามาตะลุยด่าน คือการหาลุคของเจว่าเธอหน้าตาเป็นอย่างไร บุคลิกประมาณไหน ถึงจะเข้ากับบทที่เราเขียน โจทย์ความยากมีสองอย่างคือหนึ่งเจเขาหน้าเป็นยังไงไม่มีใครเคยเห็น สอง เราจะทำอย่างไรให้ญาญ่าลุคออกมาแตกต่างจากทุกเรื่องที่ผ่านมา การทดลองหาใบหน้าของเจเกิดขึ้นมากมาย ด้วยโจทย์ง่ายๆว่าเราต้องทำให้ญาญ่าดูโตกว่าที่เขาเป็นอยู่ และต้องดูเท่แบบห้ามตั้งใจเท่ ต้องเท่แบบพวก mastermind นิดนึง เราลองให้พี่นุชชี่และพี่หมูลองช่วยกันหาวิธี ผูกผมมัดผมปัดเป๋ซ้ายเป๋ขวาทำไปเรื่อย ค่อยๆเริ่มพบลุคแม่บ้านเหนื่อยๆด้วยการรวบผมหลวมๆเหมือนคนทำงานบ้าน โอเคได้ละ แต่ทำไมยังดูเป็นญาญ่า สักพักมองไปเห็นแว่นที่วางอยู่ของใครไม่รู้ ก็ให้ลองใส่ดูปรากฏ ใส่แล้วดูแตกต่าง จากนั้นก็เริ่มได้เวลาไปเรื่อยๆ สายคล้องแว่นของใครไม่รู้อีกเริ่มโผล่มา กลายมาเป็นเจแว่นสายคล้องเขียวที่คุณเห็นอยู่ ตอนนั้นถ่ายรูปมาแล้วมองสักพัก เราได้นาตาลีพอร์ตแมนมาอยู่ในหนัง เห็นแล้วนึกถึงนาตาลีใน Closer มากๆ ทั้งที่ไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งต้องใส่แว่นด้วยนะ เพราะถอดแว่นจะกลับไปเป็นญาญ่า อะไรกันครับเนี่ย สิ่งที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับการหาลุคของญาญ่า คือเราพบว่าหน้าญาญ่าเนี่ย so very เปลี่ยนแปลงไปได้ตามสภาพอากาศ หมายถึงทำลุคให้ญาญ่า เวลาหน้าเขาเปลี่ยน เขาสามารถเปลี่ยนไปได้เลยจริงๆ เหมือนมีความเป็นไปได้หลากหลาย จนน่าตกใจ ที่รู้สึกดีที่สุดหลังจากถ่ายหนังเสร็จมานั่งตัดต่อดู footage ตอนญาญ่าเล่น ผมคิดในใจว่าเดี๋ยว นี่ใครวะ หลักๆคือเขาแสดงดีจนไม่เหมือนตัวเขา อีกด้านหนึ่งที่เห็น คือลุคที่เราทำมันแตกต่างจากที่เราเห็นจากบิลบอร์ดต่างๆทั่วเมืองจริงๆ มันทำให้เรารู้สึกว่าเออ this is our lovely J Hashtag Fast and Feel Love